ไลฟ์นี้นะครับจะบอกเลขให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะครับสำหรับงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับ นึงแม่เข้ามาไลฟ์กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอไลค์ขออันนี้ก่อน วันนี้วันพระใหญ่นะครับอย่าลืมสร้างบุญสร้างกุศลหมั่นเติมบุญให้กับตัวเราเองนะครับ มันสร้างบุญบารมีสร้างทานบารมีนะครับ แล้วก็อย่าลืมสวดมนต์นะครับแผ่เมตตานั่งสมาธิถือศีลนำเด้อ ครับแม่แม่พี่ๆเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะใครแชร์ได้แชร์ด้วย1แชร์2แชร์แล้วไลฟ์นี้นะครับจะบอกเลขให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะครับสำหรับงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ไม้เอกก่อนขอคนละ1แชร์ครับ แม่แม่ครับขอคนละ1แชร์ครับ สวัสดี97คนดูสวัสดีครับแม่แม่ใครเข้ามาแล้วยินดีต้อนรับสู่เพจไม้เอกอุยไปพลลูกเจ้าพญาในงานนักด้าน89เข้ามาแล้วนะระวังเพจปลอมมิจฉาชีพปักลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็200คนดูฟังดีนะครับวันนี้นะครับได้มีโอกาสไปวัด ได้มีโอกาสไปคำชะโนดวังน้ำเขียวแล้วก็ไปขอเลขปิงปอง องค์ ปู่มาครับ แล้วได้เลขมาผมลงไปในแอปดำแล้วนะครับแล้วก็ลงคลิปเดียวแล้วเลขนั่นเอามาซื้อหวยลาวนำมื้อนี้ก็คือเลข156เอาไปซื้อรัฐบาลไทยอาจจะถูกรางวัลที่1หรือว่าอาจจะถูกรางวัลใหญ่ๆงวดนี้สาธุขอให้เลขปิงปองเลขนี้หน่วยนี้ขอให้ออกรางวัลรัฐบาลไม่ว่าจะเป็น2ตัวบน2ตัวล่างหรือว่าจะ3ตัวแล้วแต่ไปซื้อครับลอตเตอรี่156 165 561 5165แล้วก็615 6กลับซื้อไปเลยครับแต่วันนี้จัดราวก่อน15 16แล้วก็15 16 56แล้วก็กันไว้91แล้วก็59ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับผมบอกเลยเด้อผมบอกเลยเด้อสำหรับรัฐบาลไทยเลขลอตเตอรี่159เอ้ยบ่แม่น156ซื้อไว้นะแม่แม่156ครับผมลงในแอปต่อวันนี้คนเบิ้งหลายแห่งน่าสิ20,000แล้วบ่คลิปนี้มันติดกระแสไวรัลมั้งเพราะว่า มื้อนี้ไปหาปูนำแล้วมื้อนี้ เลขฮานอยครับ วันนี้เลขฮานอย2รอบแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูในกลุ่มก่อนวันนี้เลขฮานอย2รอบแล้ว วันนี้เลขฮานอยเข้า ตัวอัด59เอ้ย669ครับดิเพราะว่ามื้อนี้ไม่ได้ลงฮานอยให้เข้า2รอบแล้วเพราะว่าไปหาปูมา นี่วันนี้ฮานอยเห็นไหมครับนอยพิเศษเข้า61นอยพิเศษเข้า61นี่ครับ นอยปกติเข้าตัวอัด69วันนี้ สติกเกอร์ติดโทรศัพท์ได้เอามาอยู่บ่อาจารย์ของหลวงปู่ศิลาบ่มีครับ บ่มี บ่มีผม บ่มีไหมผมบ่เห็นไหมบ่มีครับน่าสิเบิด เพราะว่าผมไปได้แต่กำไรมาแล้วมันมีกำไรเส้นละ1,000ผมบ่ไหว <laughs> ผมสู้บ่ไหวไหมอันนั้นงามเหี่ยงกำไรเส้นละพัน งวดนี้สาธุขอให้เลขปิงปองเลขนี่หน่วยนี่ขอให้ออกรางวัลรัฐบาลไม่ว่าจะเป็น2ตัวบน2ตัวล่างหรือว่าจะ3ตัวแล้วแต่ไปซื้อครับลอตเตอรี่156 165 561 5165แล้วก็615 6กับซื้อไปเลยครับแต่วันนี้จัดลาวก่อน15 16แล้วก็15 16 56แล้วก็กันไว้91แล้วก็59
สวัสดีพี่น้องป้องปาย สุขูสุคนเด้อพี่น้องเด้อ สาย เสียงดวง อาจารย์ได้ยินข่าวว่า รัฐบาลงวดนี้ วงใน เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเดียวเนี่ย เขาให้เก้ามาพี่น้อง ฟังปากอาจารย์ เขาให้เก้ามา อาจารย์ก็เลยแบบ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ ได้ตัวนี้พี่น้อง ได้มาใบหนึ่ง พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ละตัวนี้ละ ชัดบ่ นี่ตัวนี้พี่น้อง เด็ดแห้งเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยพี่น้อง หลักเด็ดคือหลักเก้าเด้อพี่น้อง มาแน่นอน ไปจัดลอตเตอรี่ คนละใบสองใบ เด้อ มาแห้งอีหลี ฟาดไปเลย เด้อพี่น้องรวยกันสุขุทุกคนโชคดีแล้ววันที่หนึ่ง ปังกันทุกคนพี่น้อง